น้องห้องเพนท์เฮาส์ที่นี่ยังเหลือไหม
เพนท์เฮาส์นี่ สองร้อย ตารางเมตรเลยนะคะ
ก็ก็น่าจะพออยู่ได้อะถ้าเล็กกว่านี้มันก็อึดอัดอะเนาะ
ทำเลที่นี่ prime ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านสุขุมวิท สามสิบสอง นี่หินอ่อนจากอิตาลีนะคะ นู่นโซฟาบุจากฝรั่งเศส ส่วนนี่หนัง
ขี้เกียจฟังอะห้องที่แพงสุดกับใหญ่ที่สุดเท่าไหร่
เซ็นสัญญาเลยก็ได้นะคะ
รับเช็คหรือ credit card หรือว่าเป็นเงินสด
โอ้ เงินสดดีกว่าค่ะ Cash is king
ก็ดีพอดีไม่ได้เอาปากกามา อืม
คุณผู้ชายตกลงจะซื้อเพนท์เฮาส์สองร้อย ตารางเมตรนะคะ ในราคา สอง
สองร้อยบาท
เอ่อ ไม่ใช่คุณปิง
ไม่ใช
ไม่มี ส่ องร้อย ล้าน
ไม่มีจะมาจองไว้ก่อนนี่ไง
ไม่ได้เรื่องเลย พบกับตัวจริงเสียงจริงดีกว่านะคะ สุดยอดนักลงทุนหนุ่มในวงการอสังหาริมทรัพย์คุณปิงกรกวิน ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะ Investnista เที่ยงครึ่ง ดิจิตอลช่อง สิบหก ค่ะ เออ นึกออกพอดี งั้นเอามาเนี่ย สองร้อย
เอ้า
เนี่ย
ก็ไม่เอาไง
ค่าแอร์